ไปดีพี่น้องบ่สบู่ทุกคนบ่สมองสุบอนนะพี่น้องเด้อ
อืม
ใส่เบิ่งพี่น้องเฮ้อออกจากจาน <laughs> เอิ้นมาเถอะเอิ้น
หนูไม่ตาย
เนี่ย พี่น้องทอดหนูทอดหนู เคยกินบ่เจ้า
อืมครับ
บ้านเจ้ามีบ่แบบนี้เอาเอาคอยย่องๆมาแม่เนาะอันนี้หนูใหญ่พี่น้อง ไอ้หนูนี่มันดีเด้ตัวนี้นะ
ปลาหมูปลาร้าก็มี
ปลามันบ่ได้ก็มีปลาช่อนนะพี่น้องเด้อปลาคอ
หอยใหญ่
บ้านมื้อเช้านี่ก็ป่นปลาคอใหญ่ให้กัน ทอดหนูเด้อพี่น้องเด้อหนูเด้อนี่บ่แม่นข่อยเด้อหนู กินข้าวกับทอดหนูแล้วไทยเนาะ ไทยหน้าปกทอดหนูก็ มีหมอปลาร้าพร้อมเออเว้าเรื่องต้มอันนี้นะบ่ทันได้ต้มอยู่กินก่อนนะ
เนาะ
บ่ทันได้ต้มอยู่เอาไปนะยังบอกได้คันเอาเมื่อเฮือนนั่นบ่ได้กินดอก ต้องเอาไว้อยู่นี่นะดีแล้ว
ไม่เชื่อ
เห็นอันอื่นมันกินอันอื่นยาย
เดี๋ยวไม่สั่งเนาะ
อืม
ชิมพักอันนี้ดูมันจะอร่อย
อร่อยดีว่ะหวานดี พี่น้องเอ้ยนี่ บ้านจะมีว่าแบบนี้ อันนั้นนะ เคยหึอะไรหึลืมแล้ว
ไหน
เอาลูกอะไรหึลืมแล้ว
ไหนอันไหน
อืมอืม
มาลุม
อืมมาลุมหวานหวาน เรากินแต่ทายดีดีเด้อ อร่อยเว้ยหวานดี เอิ้นเขากินเอ้ย กินเขาขอเสียทายคลิป
ไหนอ่ะ
มาเถอะ
ไม่กินชิมดู
เอิ้นมา มาชิมหนูนี่จะได้ถ่ายคลิปไปเร็ว
แล้วอร่อยหายเงียบเลย
อร่อยในนี้เลยมันเนาะพี่น้องเอ้ย เอาเอิ้นมาว่าอร่อยทายไปท่าน
หืม พี่หน่อยกินไม่ได้
อืม
แค่
อืม
พิษ เอามาให้
อันนี้ของคนไม่ใช่ของแมว อันนี้ตัวยังใหญ่พี่น้องเอ้ยเนี่ย อันนี้หนูหนูบ้านอันนี้อันนี้หนูนาอันนี้นะ หนูนาอยู่ในจานหนูบ้านอยู่นี่ ยับไข่ไก่ก่อนนะสิกินอันนี้ต้มมันเนาะผักต้ม มันหวานดี อร่อยดีเนาะ ในเวียดนามได้อพี่น้องเด้อ มาเอิ้นมามาเร็วเร็ว
อืมมันเป็นหนังเห็นอยู่เนอะ
มา อืม
มันไปเอมเห็นอยู่
เออ <laughs> น้องน้องไปนั่งแหนอยู่
ไม่กล้าเห็นเขากล่อง
อืมเด้แหนข้าวขาหนูไปนั่งแหนอยู่ผมเนาะ หนูกินหนูไปเนาะ
ใจกล่องเนี่ย
พี่น้องหนูเอิ้นกินทุกอย่างเลย
ชิมเฉย
อืม
หามามากินเออเอา นี่ทายให้ไปนั่งข้างนั้นไปมันจะได้เห็น
เอาจานมาล่ะ
เออให้อาจารย์มามานั่งกินอยู่น่ะ
อืม
อืมนะเอาเออใส่
เจนเลย
อืม ท่านไหนกินอันนั้นกินผักท่านนั้นกินอันนั้น
ผม
ท่านไหนกินหนูแม่เนาะหรือมาค้าต่างกองมากเนาะ
ๆแห้งดีเนาะ
อืมเลย คนกินหนูเนี่ย <laughs> อันนี้หนูใหญ่ <laughs>
นี่ตัวนี้ยังไม่ได้ย่าง
ตัวนี้บ่กล้ากินมันเนาะมันตาเขียวโพดมันเนาะ
ทกขนนานหน่อย
อืม
ขนหมากเหลือเกิน
ผู้สาวกินหนูพี่เนาะ
มันดีว่ะ
อืม
กินเลย
หนูไม่ใช่มัน มันดีว่ะ
พี่น้องเบิ่ง หิวกันมาดูหิวมาดูไทยน่ะปกเรียกหิวมาหิวหางอันนั้นเต็มเลยเออ อืม มองกล้องไทยน่ะปก ได้แล้วเออคนกินหนูพี่น้อง คนกินหนู <laughs> เคยเห็นบ่จ้ะ อืม
คุณหมอบอก ไม่รู้จะคุณ
อืมอร่อยแต่มันดีเลย
ทำไมจะรู้อ่ะ
ไม่กล้ากิน <laughs> ไม่กล้ากินนะ
อืมอืมบอกทำไมเลย
คนเราคนไม่ชอบนี่ได้ไหมอร่อย
อืม
ไม่อร่อยแค่ย่างอร่อยกว่า มันมันตวงตวงอ่ะ
อร่อยไม่กิน
อืม นี่ได้เหรอ
แบ่งพักไม่เรื่องนะ ที่ต่างว่าเป็นหนูนะ
แมวสอนพูดเหรอ
<laughs> พ่อนี่แหละโหดกินได้ เบิ่งเพื่อเบิ่งเพื่อนมาเบิ่งน้องเอิญกินกินน่ะนะ
ผมอ่ะ
อืม
ผมละ นี่ของคนร้านนี่แหละ
อร่อย อืมจิ้มนี่
อืม
จิ้มพริกพัดนี่เรียกเขากันเนาะ
อืมเกี่ยวกับเป็นพัดอย่างวะ
อืม จับครับ
นี่สิครับ
เนี่ย แบบนี้
กินผักอยู่เด้อ
มันต้องกินเนื้อย่างเนาะ
อืม
อ๋อเนื้อย่าง
เนี่ย
เนาะแม่เออแม่สิหั่นใส่กระทะเนาะย่างใส่กระทะแล้วมาห่ออย่างงี้ได้ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดไป
ถ้าน้ำจิ้มเหมือนเมี่ยง
อืม
สุดๆล่ะ
อืมอืม
ยั่วๆจ้าเนาะ
อืม อืม
อันนี้บ้านแม่บ้านแม่มอน
อร่อย
บ้านน้องเอิญมาเนี่ย กินย่างหนูกินทอดหนู
ขอแห่น
หังนมแห่นหนูไปเนาะ
ขออนุญาตเห็นนะคะ
อืม
ภาษาโคราช
ก็อันผู้สาวบอกว่าขอขอเห็นในเด้อขออนุญาตเห็นมาเนาะ
ภาษา
เห็นขาหนูเห็นขาหลัง
ภาษาโคราชเขาเรียกเห็น
อืม
ภาษาในเมืองเขาเรียกไง
ภาษาโคราชวรรณคำขอเห็นไปเนาะ
ขอเห็น
ขอเห็นค่ะ
เอาไม่เลยอ่ะ มันต้องแข่ง
อืม มันต้องกินแบบนี้บ้านๆนี้เนาะ เป็นคุณนายสอนสมจิกอยู่นะโอ้ยบริกินจักเทื่อหรอกบ่อิ่ม
ที่มาบางเลยอืม
อืมต้องใส่มือโจกกันเลยเนาะ
จวดจวด
เออกระทันกล่องมาทางนี้เบิ่งบ่ยืดนั่ง <laughs> อันนี้นี่แฮนนั่นนี่พี่น้องกะ ทั้งนั้นน่ะแฮนนั่นนั่นเนาะ
อันนี้เห็นเถอะ
อันนี้นี่แฮน มึงห้อยแก้วเนาะ ห้อยแก้วมันห้อยแก้วเป็นห้อยเป็นห้อยอยู่
แขวนาจงแหลมไปหน่อยด้วย
<laughs> มันเยินหน่อยมันเดียว
แขวแขวนามันน้ำหนาเบิด
อืม เขาบอกว่าอันฟันห่างนะมันห่างมันห่างคักโพดเอาพี่เอาน้องมันเนาะห่างคักโพด
เอาพี่เอาน้องเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง ดูดูพี่ดูน้องหักบท
อืม
ดูกัน
ดูจนห่างคักจริงๆห่างกันคนละ
ดูกันฟันนี้มั้ย
อร่อย
เนี่ย อืม
อืมมันก็ต้องกินแบบบานๆเนาะ
ดูพอ
อืมอืม
พอไม่พูดเลย
เนี่ย อันนี้หิวจัด <laughs> หิวจัดนะ
ไปพูดหาใครเลย
หิวจัดมันนะ อืมอืมอืมพอเห็นอืม
แล้วมันทำการบ้านเลยนะเนี่ย
อืม
อร่อยเนาะ มาแหนอีก ต้องแหนพี่น้องเบิ่งอ่ะ
อืมอืมยุงกัด
หมูสาวแหนหนูเนาะ ภาษาโคราชบ่ละคำก็แหนขาหลังมันเนาะแหนขาหลังหนูมันเนาะ
ขอแห้งอยู่
อืม แหนเนาะ
อืม
ทางนั้นแหนทางนี้แหนด้วยกันเนาะ แหนมาลุมตุ่มเนาะ หวานหวานเนาะ ยายอยู่นี่ ยายดูหนัง
ไอเอิร์ธมีการบ้านไหม
น้องเอิญดูหนูไหมเนาะ <laughs> ยายดูหนังไอเอิญดูหนูนะ
เห็นเนื้อค่ะ
เอิญมีตับพร้อมเอิญน่ะ ตับตับ
อืมไม่ชอบกินเลย
ตับตับตับ เนาะ
ชอบกินเนื้อ
อันนี้แหนขาหลังอันนี้ แหนขาหลังมันเนาะ
อืม
เป็นอะไรหูมันแมวเลยนะ
อืมแซ่บ
ขาหลัง ขาหลัง
กินหรออืมอืมอืม
<laughs> อืมเด้กูกลัวแมวไว้เนาะ
แมวนี่กินกู
น้องเอิญนั่งน้องเอิญนั่งเห็นเห็นหนูแมวนั่งข้างๆเนาะ
อืม
เว้ย
ไปแล้วเมื่อกี้ นี่จ่อย ส่วงไหนนี้เด้
แม่บอกว่าติดเนื้อไปเด้อว่ะ
<laughs>
ฉันงั้นโพดว่ะ
น่ะ คนบางเห็น
เบิ่งนี่ <laughs> อันนี้แหนนี่ดี
อันนี้เห็นค่ะ
แหนจะเป็นห้อยเขียวเนาะ อร่อยดีเนาะหวานดีเว้ย เอาเอิญบ๊ายบาย คลิปนี้เขาจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อผู้สาวแหนหนูอิ่มแล้ว บ๊ายบายจุ๊บๆจ้า
มันถ่ายของนะ
อ่ายิ้ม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 ใส่กล้องก่อน
มันถ่ายของนี้เลย